ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะต้องมาเป็นพิธีกร เพราะว่าทางเจ้าภาพไม่มีพิธีกรมา ก็วันนี้นะครับก็เป็น วันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 ก็มีหนึ่งศพที่จะต้องทำการฌาปนกิจในวันนี้นะครับ ก็คือศพของคุณแม่สอนสิริทับสุขนะครับ ก็ บัดนี้นะครับก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลาแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ ครับพร้อมแล้วครับตอนนี้ทางด้านโต๊ะหน้าเมรุเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วจะเข้าสู่พิธีการในการเป็นพิธีกรของ สัปเหร่อนกวัดอุดมรังสีนะครับ เวลาผ่านพ้นไป ไม่หวนกลับ ตะวันลับดับไปให้โหยหา ชีวิตพลันสั้นลงไปในเวลา อีกไม่ช้าเวลาครบ จบทุกคน ครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร พระเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณแม่สอนสิริ ทับสุข ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลาหนึ่ง จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย แห่งสรีระร่างกายของคุณแม่สอนสิริทับสุข จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ครับแต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องก็จะได้มาประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สอนสิริ ทับสุข ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวน 5 ชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับตามกำหนดเวลาได้จะทำพิธีในการประชุมเพลิงในเวลา 16 นาฬิกา บัดนี้พร้อมแล้วที่จะได้เข้าสู่พิธีการในการทอดผ้าบังสุกุลครับ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ สำหรับผ้าในชุดแรก จะขอเรียนเชิญคุณรุ่งโรจน์เหลืองอรุณเลิศ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโต ผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ภาพในชุดที่สองครับ จะขอเรียนเชิญ คุณกนิษฐา และคุณลลินทิพย์เหลืองอรุณเลิศ สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสุวัฒน์สิริพัทโท ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่3ครับ ขอเรียนเชิญคุณสมบัติวิภาดาเกษม ผู้อำนวยการศูนย์สกนวรัตน์อยู่บำรุง และนายกสมาคมกีฬาเขตหนองแขม และคุณวิเชียรอินพิทักษ์อนุกรรมการฝ่ายปกครอง ในทีมงานของท่านสกนวรัตน์อยู่บำรุง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระชัยรัตน์ธรรมจาโรได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่4ครับ ขอเรียนเชิญสขสรยุทธเด่นดำรงกุล ผู้ช่วยสสวันอยู่บำรุง ในทีมงานของท่านสกนวรัตน์อยู่บำรุง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ และก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับบรรดาท่านที่เคารพได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ คุณแม่สอนสิริทับสุข คุณแม่สอนสิริทับสุข เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2502 เป็นบุตรสาวคนเดียวของ นายเมียน ทับสุข และนางสาว และนางสาลาย ถิ่นรัตน์ เป็นภรรยาของนายรุ่งโรจน์เหลืองอรุณเลิศ มีธิดาสองคนก็คือ นางสาวกนิษฐาเหลืองอรุณเลิศ และนางสาวลลินทิพย์เหลืองอรุณเลิศ ตลอดช่วงอายุขัยของคุณแม่สอนสิริทับสุข ท่านได้ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านดูแลครอบครัว ดูแลลูก โดยท่านเป็นคนที่มีอุปนิสัยเป็นคนชอบท่องเที่ยวเดินทาง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่รักของครอบครัว ก่อนจะถึงแก่กรรมนั้น คุณแม่สอนสิริทับสุข ได้ป่วยเรื้อรังจากโรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ รวมถึงโรคแทรกซ้อนต่างๆ มาเป็นเวลาหลายปี คุณแม่สอนสิริทับสุข ได้จากครอบครัวไปที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ในช่วงเวลา 5:15 น.รวมอายุได้ 63 ปี คุณแม่สอนสิริทับสุข ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สอนสิริทับสุข ให้ไปสู่สุขอย่างสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด วันที่ 5 มีนาวันลาจาก น้ำตาพรากรินรดหยาดหยดไหล ทั้งแสนรักคิดถึงสุดอาลัย แม่สอนสิริจำไกลนิรันดร์กาล ลำลึกย้อนก่อนเก่าเฝ้าพันผูก เลี้ยงดูลูกทำกับข้าวทั้งข้าวหวาน เฝ้าถนอมกล่อมเกลี้ยงทุกวันวาน จิตร้าวรานแม่ลาลับดับแสงทอง ขอไตรรัตน์จงลิขิตดวงจิตแม่ ผู้เผื่อแผ่บุญกุศลดลสนอง นำดวงจิตกลับสวรรค์อันเรืองรอง ด้วยใจพองพบองค์พุทธ สุดฟ้าเถิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง จากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปของคุณแม่สอนสิริทับสุขเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่งขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับเราก็มาถึงภาพในชุดสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานท่านพี่น้องได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านสก.นวรัตน์อยู่บำรุงสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนักพัฒนา ท้องถิ่น7สมัย คุณเมพิริยาและเด็กชายปวริศอยู่บำรุงบุตรชาย สามท่านได้เป็นประธานในการทอดพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิง ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบถึงการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถาน ขอให้ท่านเดินแถวเป็นแถวต่อเรียงหนึ่ง ทิ้งระยะห่างทางสังคม1 เมตร ขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่สอนสิริทับสุขผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าเพื่อแจกของชำร่วยและก็ขอบคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมในพิธี ฌาปนกิจศพในครั้งนี้นะครับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้วลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนก็ขอกราบขอบพระคุณกับท่านสกนวรัตน์ อยู่บำรุงและทีมงาน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่สอนสิริทับสุข ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่สอนสิริทับสุข ก็หากแม้นว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องนั้นได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระพิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่านนะครับมีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้อง ของ คุณแม่สอนสิริทับสุขได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ ครับวันนี้เราท่านทั้งหลายนั้นที่ได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ก็เพื่อที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักที่ได้จากท่านไป บางท่านก็อาจจะรู้จักสายตรงถึงคนผู้วายชนบางท่านก็อาจจะรู้จักทางคณะลูกหลานญาติพี่น้อง แต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ท่านได้มาทำหน้าที่ที่ว่าก็คือหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกัน ได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักที่ได้จากท่านไป อีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของคุณแม่สอนสิริทับสุขเข้าสู่เตาเผาศพ ก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่าน หากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้ง ให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับและวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลยศตำแหน่ง ได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้อ่านไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป ก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขออวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ต้องมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ เพราะว่าเจ้าภาพไม่มีพิธีกรมา ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ต่อไปนี้ก็จะได้ทำการขึ้นไปบนฌาปนสถาน หรือว่าบนเมรุเพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่างนะครับ ก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับในการประกอบพิธีวันฌาปนกิจ หรือว่าวันประชุมเพลิงของผมนะครับ ก็จะมีพิธีการแค่นี้นะครับ ถ้างานไหนเขาไม่มีพิธีกรมานะครับ เราก็ต้องเป็นให้เขา แต่วันไหนถ้าเขามีพิธีกรมา เราก็ไม่ต้องเป็นนะครับก็ให้เขาเป็นไปนะครับ เราก็ได้เรียนรู้จากเขาไป ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ ครับวันนี้ท่านที่ได้รับชมนะครับมีสิ่งใดที่จะแนะนำนะครับ หรือว่าจะ มีสิ่งใดมาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับ ก็ เรียนเชิญได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ จากสัปเหร่อนกวัดอุดมรังสีครับ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ